สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเก่ง Channel ฮะ นี่ก็จะเป็น บ้านใหม่นะเราเล่นฮะวันนี้เรามาพักที่ เอ่ออะไรวะแคลๆนี่แหละ อะไรเฮียวๆไม่รู้ นี่ก็จะเป็นบ้านพักของเรานะ มีแอร์ฮะมีที่นอนฮะดึงๆนี้ด้วย ก็จะเป็นทำอีกคลิปหนึ่งอะที่ ถ่ายแล้วมันเด้งฮะเนี่ย โอ๊ยเอ้ยมันเด้งแล้ว แล้วก็เด้งโดดลงไปฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นโต๊ะที่นอนนะ ที่นอนถังขยะฮะ ก็ เลือดบ้านนะ นะดูสิห้องน้ำมีอะไรบ้าง นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ด้านนอกว่ะ ก็มีแค่นี้นะ ก็ขอจบรายการแค่นี้ฮะสำรวจบ้านอันนี้เป็น อี พี สองแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เวลาเพื่อนๆมีความสุขอ่ะผมโคตรมีความสุขตามเลยอ่ะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย